สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับฮีโร่นะครับ วันนี้ก็มาหางานให้กับ น้องๆทุกคนนะครับ ก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสักกันนิดนึงครับ มาวันนี้มาดูกัน บริษัทที่ ผู้การศึกษานะครับป.6 ขึ้นไป หางานนะครับป.6 ขึ้นไปนะครับ อายุ 21 ถึง 45 ปีนะครับ ที่หลายคนถามหาแหละว่าให้พี่ฮีโร่มาหางานให้หน่อย อายุ เยอะๆหน่อยนะครับเนี่ย 45 ปีนะ วุฒิการศึกษาก็น้อยนะครับ มาดูกัน ชื่อบริษัทว่า RNK General Business Group จำกัดนะครับ รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต ปฏิบัติงานที่บริษัท SNC Sound Food จำกัดนะครับ เฟส 3 ซอยฮอนด้าล็อกนะครับ คุณสมบัติจะเป็นเพศชายเท่านั้นนะครับ วุฒิการศึกษาป.6 ขึ้นไป อายุ 21 ถึง 45 ปีนะครับ มาดูสวัสดิการกัน จะมีค่าจ้างให้ 354 บาทต่อวันนะครับ ค่ากะดึก 90 บาทต่อวันนะครับ ค่าอาหาร 35 บาทต่อวันนะครับ ค่าอาหารกะดึก 40 บาทต่อวันนะครับ ค่าอาหาร OT 20 บาทต่อวัน เบี้ยขยัน 200 300 400 บาทต่อเดือนนะครับ เงินพิเศษ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตามปฏิทินของบริษัทนะครับ ไอ้ตามปฏิทินของบริษัทนี่คือ มันจะมีเสาร์หยุด เสาร์เว้นเสาร์นะครับ เนี่ยเสาร์หยุดบ้างนะ มีสายรับส่งอยู่ที่โรบินสันศรีราชาบางแสนตึกน้ำซอยไก่ต๊อกนะครับ วัดราชสโมสรพนัสพานทอง วัดศรีนะครับ สนใจสมัครงานติดต่อที่พี่กฤษนะครับ 0994957771 นะครับ พี่จอย 0831174354